บัติวิปัสสนา พิจารณารูปนาม อยู่เนืองๆวันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังหุงข้าว และปรุงอาหารอยู่ในครัว เปลวไฟในแต่ละเตาไฟ เผาลนภาชนะ เช่นหม้อ และกระทะ แล้วส่งเสียงดังเปลี้ย เปลี้ย เสียงที่ดังและหายไป ดังแล้วหายไป หายไป มองเห็นเปลวไฟ เผาลนภาชนะแล้ว เปลวไฟหายไปหายไป จึงนมัสการเป็นอารมณ์ ก็เห็นอนิจจัง ปรากฏขึ้นแก่สิ่งเหล่านั้น แล้วน้อมเข้ามาพิจารณา อนิจจัง ในนามและรูป ที่มีอยู่ในกาย ก็เจริญวิปัสสนาปัญญา